ตามนั้นก็ถ้าเขาให้ไม่ได้ก็ตามนั้น
สัตว์เหี้ยรับหลังไอ้เหี้ย รับหลังไอ้สัตว์
เหี้ยอะไร
มึงเหี้ยอะไรมันล้วงเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยแก๊ง
ปากเหี้ยปาก
เหี้ย
มึงบอกมึงจะเอาเหี้ยอะไรสัตว์ฮะ บอกว่าเหี้ยอะไรมึง
เก่งมากมึงก็
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ย
บอกว่าเหี้ยอะไรฮะเหี้ยมึงมาล้วงเหรอ
เหี้ยอะไรเจอยาวๆไอ้สัตว์มึงเจอยาวๆมึงสวนใช่ปะ
มาล้วงไอ้เหี้ย
สวนใช่ปะไอ้สัตว์ฮะอย่าหนีไปไหนเหี้ย
เหี้ย
มึงเป็นโง่เหี้ยทำเหี้ยอะไร
เหี้ยเหี้ยมัน
ควาย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นทำเหี้ยอะไรมึงนี่มันยาอ่อนควาย
อย่าปัญญาอ่อนมานี่เหี้ยตายไม่โง่
เหี้ยยาวๆให้ไม่ได้ใช่ปะให้ไม่ได้ใช่ไหม
พูดชื่อแม่หมดบ้านไป
เหี้ยแค่พันตัวไม่เล่นไอ้เหี้ย
เหี้ยแก๊งกากเหี้ยแก๊งกากควาย
ได้บ้านแล้ว
ว่าไงครับ
ป้าปารู้เรื่องยัง
ยัง
เออให้ให้ฝั่งให้ฝั่งน้องน้องคุณเล่าก่อนเลยก็ได้ครับ
ลีโอมาเล่าลีโอลีโอลีโออยู่ไหนไอโง่โน่ก็ได้ใครสักคน เล่าเล่าเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ชานฟัง
เอ่อคือเรื่องเป็นอย่างนี้พี่คือตอนแรกลีโอนั่งสุลต่านไปปล้น ไปปล้นที่ทำเหล็กพี่ แล้วที่เนี้ยคือขึ้นไปอ่ะเขามีคนมีมีสามคนมีแล้วก็มีพี่ชายแก๊งเนี่ย แก๊ง waikoikid อยู่ แต่พวกลีโออ่ะไม่ได้ปล้น คือคือไม่ได้แทงเขาข้างบน แต่คือลีโออ่ะวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปก่อนเข้าใจไหมพี่ แล้วแล้วก็คือมีคนที่ไปด้วยอ่ะคือเนี่ยใครนะ โซโซใครนะ
เอเบกับโซฮาน
ไม่ใช่
เบไม่ได้ไป
โซโซฮานอ่ะไปไปงัดรถข้างล่างพี่มันมันมีรถจอดอยู่สามคัน มีห้าร้อยโลสองคัน แล้วก็มีรถไอ้รถเอ่อรถอีกรถคันหนึ่งอ่ะไม่รู้กี่โล มันมีอยู่สามคันพี่ แล้วทีเนี้ยเอ่อโซฮานอ่ะก็คือแบบพุ่งไปงัดรถก่อน แต่คือไปโดนรถพี่แก๊ง waikoikid เขา แล้วทีเนี้ยตอนเขาลงมาเขาก็เหมือนแบบ วิ่งมาแทงบอกว่ารถเขาอะไรเงี้ย แต่คือตอนนั้นคือ วิ่งวิ่งมาแทงแล้ว ก็เลยตอนนั้นคือพวกลีโอก็เลยกะว่าจะจะแทงแล้วออก
ผมผมขอพูดผมผมพูดก่อนแทงนะครับพี่
ใช่ใช่คือแล้วเราใช่เขาพูดแล้วเขาเขาบูทมาพอดีลีโอก็เลยคัดไปก่อนเพราะว่ามันจะจะโดนจะโดนเพื่อนก่อน
ผมพูดตั้งแต่ลงมาตรงบันไดแล้วครับพี่
อ่ะส่วนอื่นอาจจะไม่ได้ยินครับ เพราะว่าเขาวิ่งไปเล่นกันไกลมาก
ของอะไรเข้ามา
เออเหล็กเหล็กน่าจะเหล็กใช่ปะที่เขาบอกว่าเหล็กเขาหายเก้าร้อยแท่ง
อะไรมาเก้าร้อยอัน
ใช่ครับใช่
เออผมผมเสริมหน่อยนะคือมันไม่ใช่แค่เหล็กเก้าร้อยอันนะครับคือผมเรียกมาคุยแล้วก็ไม่ไม่คุยกับผมเลยแล้วก็แทงพวกผมในบ้านด้วย
ชุบมา
แล้วผมก็แล้วก็ผมก็เสียเกาะเล่นกับตำรวจเสียอะไรด้วยครับมันเวลามันหลายอย่างครับปัจจัยมันหลายอย่างครับ
คือกรณีที่เขาพูดเมื่อกี้
กว่าจะรู้ว่าเป็นแก๊งคุณนะครับต้องต้องเข้าตู้ก่อนอะถึงชื่อจะขึ้นว่าเป็นแบบคนชื่อลีโอกับคนชื่ออะไรนะ
เน็ตเน็ต
แนทแนท Yoshida นามสกุลไว้ดีครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นคุณครับ
ก็มี
คุยกันแต่แรกก็จบแล้ว
มี มีมีบัฟด้วยนะครับ มี
แล้วก็บัฟแล้วก็มาบัฟอยู่ชุดต้นแต่ก็มาบัฟพวกผมด้วย
คือกรณีเมื่อกี้ที่เขาอธิบายพี่ชันคือเขาเขากำลังจะบอกว่าคือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกเขาอ่ะเอาลีโอไปก่อนแล้วเขาจะจะคุยกับลีโอใช่ไหมพี่ตอนแรกเขาอ่ะจะคุยกับลีโอดีๆแบบว่าจะจะจะคุยอ่ะคือจะคุย แต่นั่นแหละพี่
ก็คือไปจับคนชื่อแนทมาได้เนี่ยแหละครับ แล้วตอนแรกก็จะชุบมาก็แบบคุยดีๆเพราะเห็นตอนแรกคนที่ชื่อลีโออ่ะคุยดีแล้วคือตอนแรกคุยกันดีๆแล้วนะเลิกเลิกเลิกปั่นเลิกอะไรกันแล้วนะพอดีคนชื่อแนทอ่ะพอฟื้นขึ้นมาพวกผมเรียกก็ไม่คุยควักฉลามมาแทงพวกผม
ก็มีอีกสี่คนครับแต่ไม่ได้เข้าตู้เลยไม่ได้รู้ชื่อเหมือนแบบว่ามาช่วยเพื่อนครับมาช่วยเพื่อนเวลากดจีเด้งเงี้ยปัจจัยมันหลายอย่างครับมันไม่ใช่แค่เหล็กเก้าร้อยครับ
ร้านนี้มีมีมีชอยอะไรให้ผมครับ
ผมก็เกาะพันตัวครับ
พันตัวแหละ
ใช่
ตอนแรกกับพวกผมขอห้าร้อย
ตอนแรกขอห้าร้อยครับ
แล้วก็คือแบบทาง Yoshida ก็ยื่นข้อเสนอมาว่าแบบไปทำสัญญาได้ไหมพอต่อรองมาผมก็เลยต่อรองกลับว่าเป็นพันตัวแต่จ่ายก่อนห้าร้อยแล้วไปทำสัญญากัน
แล้วก็ไปทำสัญญาได้ใช่
ถ้าพันตัว
คุณคุณจะคุณจะเอากี่วันก็ว่ามา
คือคือต้องบอกเงี้ยถ้าพันตัวผมให้ไม่ได้ครับต้องแจ้งอย่างนี้เลยคือถ้าผมว่าทางผมคิดไม่ไม่พอใจก็คืออาจจะต้องเล่นเลยครับพันตัวไม่ให้ไม่ได้จริงๆครับ
ให้ให้ให้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับงั้นก็นะตามนั้น
รอเฮียมา
อยู่อยู่นี่ไง
อ่ะว่าไงเฮีย
ก็ตามนั้นก็ถ้าเขาให้ไม่ได้ก็ตามนั้น
โอเคครับโง่
ไอ้สัตว์เฮียรับหลังไอ้เฮียมึงรับหลังไอ้สัตว์
เฮียอะไร
ล้วงเฮียอะไรมันล้วงเฮียอะไร
ไอ้เฮียแก๊ง
ปากเงียบปาก
เฮีย
มึงบอกมึงจะเอาเฮียอะไรไอ้สัตว์
ฮะ
บอกว่าเฮียอะไรมึง
มึงเก่งมากมึงก็
ถูกเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
บอกว่าเฮียอะไรฮะเฮียมึงมาล้วงเหรอ
เฮียอะไรเจอยาวๆไอ้สัตว์มึงเจอยาวๆมึงสวนใช่ปะ
มาล้วงไอ้เฮีย
สวนใช่ปะไอ้สัตว์ฮะอย่าหนีไปไหนเฮีย
มึ
งโง่เฮียทำเฮียอะไร
เฮียเฮียมัน
ไอ้เฮียมันขึ้นทำเฮียอะไรมึงนี่มันยาอ่อนควาย
อย่าปัญญาอ่อนมานี่เฮียตายไม่โง่
เฮียยาวๆให้ไม่ได้ใช่ปะให้ไม่ได้ใช่ไหม
พูดชื่อเอาแม่งหมดบ้านไป
เฮียแค่พันตัวไม่เล่นไอ้เหี้ย
เฮียแก๊งกากเฮียเฮียแก๊งกากควาย
ได้บ้านแล้วทำเฟี้ยวเหรอครับ
ไอ้สัตว์เฮียนอนแลนไม่โง่เฮียกระจอกควาย
ให้พวกกูมาล้วงเอาเหรอ
เฮียล้วงใช่ปะล้วงใช่ปะเดี๋ยวมึงได้ล้วงไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูยาวๆเลยไอ้เฮีย
มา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 ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันมัน
มามามา
ไม่ไม่ได้ติดเล่น
อู้มาแล้ว
ไม่เห็นวะ
ขวาไงขวาขวาขวามาแล้วขวามาแล้ว
มาจอดมาจอดมาจอดนี่มาจอดนี่
ไหวเว้ย
ไหวเว้ยมึงเล่นให้ตั้งใจเล่นขอให้ไม่สติหลุดระหว่างเล่นนะ
ข้าวกูไม่เห็นวันเลยสักตัวนึง
เล่นให้สนุก
อยู่ขวาเลยพี่
ค่อยๆบัมค่อยๆชนจากโซนให้ดีนะเว้ยฟังกู
มาแล้ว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 ไหลมาแล้ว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 
ดักดักหน้านะดักหน้าให้ชนกับบังเกอร์ข้างหน้า
เอามาแล้ว
เอาดิเล่นในบ้าน
มา
ไอ้เหี้ยไอ้ใส่
มามามาเฮีย
ไปไหนเฮียไม่เข้ามาที่ไว้
มาเฮียมา
มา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 เฮียโง่
ว่าจะมาไอ้ควายเหี้ยโง่
มามามาเฮียมานี่มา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 เอาพวกมึงก่อนมามามาเร็วมามาเร็ว
เสร็จเราหนี
เขาตกรถนะ
ตามตาม
ลงให้ในบ้านโยเล่นในบ้านโยเล่นในบ้านเล่นในบ้านโยเล่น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 
เหี้ยแต่ว่าไอ้ปัญญาอ่อน
โยลง
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน
ไม่ค่อยคิดเหี้ยอะไรพวกโง่เหี้ยขยะจัดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยพวกขยะ
โยเล่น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 
ลงลงไหวปะน้องน้องไหวเปล่า
เหี้ย
เฮ้ยดูเพื่อน
ลงมาเล่นหน้ามาเล่นหน้านี่มาเล่นนี่
ล่วงปืนล่วงปืนล่วงข้างปั๊มปืนล่วง
ปืนล่วงข้างปั๊มปืนล่วงข้าง
ลงให้หมดลงให้หมดค่ะชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
เอาปืนนี้มาเอาปืนตรงนี้ดิ
ไปในบ้านหลังประตูบ้าน
ดังขึ้นไปอีกดังขึ้นไปอีกพี่โรพี่พี่โร
ลงเลยเบิร์ดลงได้ปะเบิร์ดลงได้ปะ
ตบเหี้ยอะไรสัตว์นะ
อุ้ยเหยียดแม่ไม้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 
ปาดโง่ไม่ได้เลยเลย
ทำเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โคตรคือเลยน้อง
นี่ที่ด่ามึงไหวปะวะ
เพื่อนกูไปไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
แก๊งไม่ควายเหี้ย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เด้งศพ W W ใครตายเด้งศพฟังกู W มึงใครตายมึงเด้งศพ
ศพเพื่อนกูไปไหนมันย้อน
ศพเพื่อนไป
กาอ่อนไอ้เหี้ยทำเหี้ยพี่กูไอ้เหี้ยมึง
เพื่อนไปเอาเพื่อนไป
ยางด้วยยิงยางด้วย
มันมีที่อะไรบ้างวะ
ขึ้นรถมัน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 คนหนึ่ง
หกคนประมาณห้าสี่ห้าคน
สวยอุ้มมาเลยอุ้มมาเลยเร็วเร็วเร็วมันแจ้งเพื่อนแล้ว
ไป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 
มาย้ายที่ย้ายที่เลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำอะไรอ่ะ
เอาศพไว้ในบ้านพี่พี่ฟิวไอ้โป๊กเคสอยู่ใกล้จัดพี่ ตามจีเลยตามจีเลยเมื่อกี้มันกดมาเนี่ยเนี่ยตามเขาไปเลย อยู่ใกล้มากเนี่ยนั่นไงนั่นไงข้างหน้าชี้ปะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเนี่ย
ตัดยางมันตัดยางมันใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มันวอบอกเพื่อนละ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นเติบครับ ปั๊มปลายน้องๆขอน้องๆขอน้อง
น้ำตาล
ๆไอสัตว์อย่าโลกอย่าโลกไอสัตว์
ด้านหลังพ่อ
ใครวะ
รถมันถึกจังวะพี่ไอ้เหี้ย เพื่อนมาเพื่อนมาพี่เพื่อนมา เพื่อนมานะเพื่อนมานะ
ยิงหน่อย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 
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
ลงแล้วลงแล้ว
แย่งศพมาแย่งศพแย่งศพ
ลงไอ้แบ๊ช้าชิบหาย
ไอ้ขอด่วนขอด่วนขอด่วน
แย่งศพมาแย่งศพมา ไอ้ตัว
แย่งศพเพื่อนหน่อยแย่งศพเพื่อนหน่อย
รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมึงขึ้นรถที่เหลือมึงขึ้นรถฟัง
โอ้ขึ้นโค
ไอพี่ยิงให้ก่อนดิ ยิงให้หน่อย
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เฮียอะไรสัตว์
เพื่อนมา
ทำเฮียอะไร เร็วๆไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดยังไงเรียบร้อยเบิร์ดไปไม่ถึง
อุ้มไปดิอุ้มติ๋วไปพี่สวย
มาหน่อย
ทำเฮียอะไร
ไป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 ไหนจ้าสุดหล่อ
ต้องเล่นต้องเล่น
โทษไอ้เบิร์ดเลยมึงโทษไอ้เบิร์ดเลย
น่ะมึงดูข้างหลังหน่อยเฮ้ย
โอ้
ไม่ได้อุ้มแล้วพี่เอาไปแล้ว
หายแล้วไม่เอาเพื่อนสักบาท
โทษน้องโทษน้องพี่ชนรถน้อง
ไม่เอาเพื่อนสักบาทไม่เอาเพื่อนสักบาทไม่เอาเพื่อนสักบาท
ไฟไฟพี่ไฟ
ไหนกลุ่มใหญ่แตกเฉยเฮียกลุ่มใหญ่แตกไปไหนอะเฮ้ยโหล ไอสัตว์ตอนแรกเยอะนี่ไปไหนแล้วอะ
มามามา ไปไม่ได้หรอกเอานี้ขึ้นรถไปดิขึ้นรถไปดิเอ้ยเอ้ยบังไว้หน่อยบังไว้หน่อย
ยิงมายิงมา
ไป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 
เฮ้ยบอสบอส
เฮ้ยกลุ่มใหญ่แตกเฉย
มันเอาอ่ะพี่มันเอาอ่ะ สวย มันไม่ตามพี่มันไม่ตามมันไม่ตาม ชัวร์ชัวร์ชัวร์ จะขึ้นแล้วพี่ขึ้นไม่ได้เฮียโทษที พยายามวิ่งแล้ว ใช่ไหม แล้วไอ้เฮียแล้วแบบตอนที่พี่อุ้มศพอยู่แม่งชนชนพี่อย่างเดียวเลย พี่พี่มีโกปะ เออเดี๋ยวไปดูไอ้เหี้ย จอ จอผมยังเห็นพี่ชนชนชนแม่งชนอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ต้องเอาปืนไล่หาที่รวมใหม่วะ
สองลงสอง
ใจเย็นๆค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆล็อกรถด้วยใจเย็น
ล็อกรถกันด้วย
เฮ้ยมันมาเติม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 
ๆมาเติมระวังมันมาเติมระวัง
เติมเยอะ
พี่มามาพี่พี่พี่เราลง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 นี้ดีกว่าพี่ปะ พี่มาลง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  สวยสวยสวย
เขาตีกันอยู่พี่
เปิดอุ้มมาเลยเปิดอุ้มมา
เขากัดศพเขาเอาศพเขาออกไป
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยศพ
ได้แล้วอุ้มมันไปเลยได้แล้วอุ้มมันเลย
ได้แล้วอุ้มมันมาได้แล้วอุ้มขึ้นรถมา
เล่นดีเล่นดี
พี่อุ้มเองพี่อุ้มเอง
ต้องต้องลงนะต้องลงนะจะลงจะลงตอน
จะชนเพื่อไอ้เหี้ย
ใครขับรถมามาเนี่ยดิ
เจ๊เจ๊หลัง นี่นี่นี่ ขึ้นมาดิเจ๊
หนึ่งหนึ่ง
สวยสวย กดแม่งนี้กดแม่ง
เพื่อนไม่ไหนเฮ้ย
ยิงดิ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 มาเอาเพื่อนไปมาเอาเพื่อนไปยิงดิ
เย้ ตามมันเนี่ย
ขาหลุดเถอะ พันเดียวพี่ ความความ หลุดแล้วพี่ ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อดี
ที่มันเห็นได้ไงวะ เลี้ยวที่หนึ่งหลุดพี่ ถามเพื่อนปั๊บ พี่จะเอาห่อไปเปล่า
เออ เออเอามาเดมาเดเจมาเดกระเป๋า
ไม่ไม่ห่อไม่ห่อไม่ห่อ Ragnar Ragnar ฝาก
เก็บ
Ragnar พี่ฝากเพนนี่หน่อยนะ
เพนนี่อยู่ไหนอ่ะ
เพนนี่
ข้างนอกมันเต็มเลยนะพี่ เพื่อนรอด พี่ตารอด
เออ
แซลมอนรอด
อ้าวทำไมอ่ะ ฮัลโหล
สิบนาที
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่โดนใช่ไหมยังไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
โอเคงั้นงั้นงั้นรอก่อนอีกประมาณสี่สี่ถึงสามนาที
ได้ได้ได้
ออกปุ๊บเดี๋ยวส่งจีให้เลย
ได้ได้ได้
โอเค
คุณยาย นี่อะไรมึงไอสัตว์เอาศพเพื่อนกูไปไหน มาดิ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 เยอะอยู่เยอะอยู่ ก็ไม่ครับ
เจไปเจอกันมา
เร็วเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุดเอาหน่อยเร็วเร็ว
เตอร์คนเดียวพี่บายออก
รีบออกรีบออกรีบออกเราอ่ะที่เหลือออกเลยออกได้ออก
อุ้มออกมาเลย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 
รีบมารีบ
อุ้มออกมาเลยอุ้มออกมาเลยพอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วอุ้มออกมาเลย อุ้มออกมาเลยไม่ต้องเล่นแล้วอุ้มออกไปเลย บอกก่อนละไอ้เหี้ยกูไม่อยากนอนตอนเช้าไอ้สัตว์ <laughs>